วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการประกอบแท่นจับสว่านแบบปรับองศาได้นะครับ อันดับแรกเราให้เอาฐานตัวสีแดงสี่เหลี่ยมตัวนี้มาตั้งขึ้นก่อนนะครับ แล้วเราก็เอานี่แกนที่มีสปริงตัวนี้นะครับ กับแกนที่ไม่มีสปริงตัวนี้นะครับ เอามาใส่ตรงมุมท้ายของที่มีตะขอขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ เราก็เอาเสียบเข้าไปเลยครับ นี่พอเราเสียบเข้าไปปุ๊บ นี่ แล้วเราก็เอาสปริงมาใส่นะ เราเสียบแบบนี้ให้เหมือนกันทั้งสองด้านก่อนเลยนะครับ พอเราใส่แกนด้านยาวแบบนี้ครบทั้งสองด้านแล้วนะครับ นี่แล้วเราจะมีตัวล็อกตัวนี้มาให้อีกนะครับ ตัวนี้จะเป็นแหวนแล้วก็พร้อมน็อตแบบนี้นะครับน็อตแบบใช้มือขันได้นะครับ เอาน็อตตัวสั้นมาใส่นะครับ ทางร้านเราจะมีทั้งสั้นและยาวแบบนี้ไปให้นะครับ แต่เราเอาตัวสั้นมาใส่กับแหวนตัวนี้นะครับ เราเอาแหวนตัวนี้มาใส่ตรงที่ไม่มีสปริงตรงนี้นะครับ นี่เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้แล้วเราก็ล็อก เราจะเอาองศาไหนเราก็ล็อกตรงนี้เลยนะครับ นี่พอเราล็อกเสร็จปุ๊บ นี่ ตัวนี้ที่เป็นตัวสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ เราเอาด้านที่มีแหวนลงข้างล่างนะครับ นี่เราใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ นี่ใส่เข้าไปแบบนี้ปุ๊บ แล้วเราก็เอาน็อตหกเหลี่ยมตัวนี้นะครับ หกเหลี่ยมทั้งสองตัว เอามาใส่เข้ากับตัวบนตัวนี้นะครับ นี่มันจะมีเกลียวของมันอยู่ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปทั้งสองด้านสองตัวเลยนะครับ นี่พอเราใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บนี่ มันจะเอาไว้ล็อกกับเกลียวตรงนี้นะครับ นี่ เวลาเราจะเจาะ ไปขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนต่อไปนี้ ตัวนี้คือตัวเกลียวเข้ากับสว่านนะครับ นี่ผมจะมาจำลองให้ดูก่อน นี่เราจะใช้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอาหัวดอกสว่านตัวนี้นะครับ มาขันเข้ากันให้มันแน่น ๆ แบบนี้นะครับ มาเดี๋ยวผมจะไปติดตั้งให้ดูเลย ตัวบนไม่ต้องเอาออกนะครับ เอาออกแค่ตัวล่าง นี่งัดออกได้ง่าย ๆ เลยนะครับ แล้วเราก็เอานี่ เอาตัวที่เป็นเกลียวลงด้านล่างนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นหกเหลี่ยมตัวนี้ขึ้นข้างบนนะครับ เพื่อจะเอาสว่านล็อกไว้นะครับ แล้วเราก็เอาลูกปืนเสียบเข้าไปที่เดิมนะครับ นี่แล้วก็เสียบเข้าไปให้แน่น ๆ แบบนี้นะครับนี่มันก็จะออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ ไปขั้นตอนต่อไปครับ ก้านสองก้านนี้ที่มีไปให้นะครับ มันจะมีเกลียวอยู่แค่ด้านเดียวนะครับ เราเอาด้านเกลียวมาขันเข้าตัวล่างตัวนี้นะครับ นี่ ก่อนที่เราจะเอาแกนตัวนี้เข้าไปขันนะครับ เราเอาน็อตเบอร์ 8 ตัวนี้เข้ามาใส่ด้านในตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปทั้งสองตัวเลยนะครับ พอเราใส่เสร็จปุ๊บ แล้วเราก็เอาแกนตัวนี้ขันเข้าไปแบบนี้นะครับ มันก็จะแน่น ๆ แบบนี้เลยนะครับ นี่ทำแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะครับ พอทำเข้าไปเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็เอาแท่นจับตัวนี้นะครับ แท่นจับตัวที่เป็นแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็เอาใส่เข้าไป ด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่ พอเราใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บ แล้วเราจะมีน็อต ที่จะเอาไว้ล็อกกับแท่นนะครับ เป็น2เกลียวตัวยาวที่มีมือหมุนได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปทั้งสองด้านตรงนี้นะครับ นี่ พอเราใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บ ขั้นตอนต่อไปเรา หงายมาอีกทางนึงนะครับ นี่เราเข้ามาอีกทางนึง เรามาล็อกแกน2ตัวนี้นะครับ ที่ผมใส่ให้ไปดูตรงเบื้องต้นนะครับ มันจะเป็นน็อตหกเหลี่ยมเบอร์นี้นะครับ เราก็ใส่เข้าไปล็อกตรงนี้นะครับ นี่ พอเราใส่เข้าไปล็อกเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็เอา น็อตเบอร์8ตัวยาวตัวนี้นะครับ นี่ เราใส่เข้าไปตรงนี้ นี่ ใส่เข้าไป ด้านล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีน็อตตรงนี้มาให้นะครับ นี่ อันนี้คือน็อตทองแดงที่จะเอาไว้บังคับสว่านนะครับ เพื่อไม่ให้ลงไปเจาะลึกเกินนะครับ นี่ เราก็เอามาล็อกกับตรงนี้เลยนะครับ พอเราขันเข้าไปแน่นๆแล้ว แล้วเราก็เอา เป็นน็อตซากุไรตัวนี้เข้ามาล็อกตรงนี้อีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาปรับให้ดูอีกทีตอนเสร็จนะครับ ผมจะมาลองปรับองศาแล้วก็มาเจาะให้ดูด้วยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ นี่ อันนี้คือหัวเกลียวสว่านนะครับ เราเอามาใส่กับตรงนี้ที่ผมจำลองเบื้องต้นไปให้เมื่อกี้ดูนะครับ นี่พอเราล็อกให้แน่นๆเลยนะครับ แล้วเราก็เอาสว่านมาลองจับดูนะครับ จับให้แน่นๆเลยนะครับ นี่ มาเดี๋ยวผมจะมาลองใช้ให้ดูนะครับ นี่ พอเราใช้เข้าไปปุ๊บ ตรงนี้จะเป็นจำปานะครับ เรามีจำปาไปให้ขันแน่นๆด้วยนะครับ พอเราขันแน่นไปเสร็จปุ๊บ มา ขั้นตอนต่อไปผมจะมาลองเจาะไม้ให้ดูนะครับ นี่นะครับผมจะมาลองใช้ให้ดู ผมจะมาลองเจาะให้ดูนะครับ นี่คือปรับองศานะ นี่มันจะแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ลองเจาะเข้าไป ครับพอเราเจาะองศาไปปุ๊บ พอเวลาเราคลายออกปุ๊บ ตรงนี้มันก็จะเด้งขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะครับ นี่ ตรงที่มันมีสปริงตรงนี้นะครับ มันจะเด้งขึ้นมาอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นขั้นตอนอันเสร็จสิ้นใช้งานได้แล้วนะครับ